กลางทะเลทราย อาตาคามา ทางตอนเหนือของชิลี ซึ่งเป็นผืนที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ไม่มีฝนตกเลยตลอดทั้งปี พื้นดินแตกระแหงจนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่อาศัยได้ แต่ทุกๆสี่ทศวรรษ จะเกิดเหตุการณ์มหัศจรรย์ เมื่อฝนหายากเพียงไม่กี่ชั่วโมง ตกลงมาในปริมาณพอเหมาะ ดอกไม้พันลึกลับนับหมื่นชนิด ก็จะผลิบานพร้อมกันทั่วผืนทะเลทราย กลีบดอกเรืองแสงในยามค่ำคืน ราวกับมีใครจุดไฟให้พื้นโลกเปล่งประกาย นักพฤกษศาสตร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Bloom of Atacama แต่ชาวพื้นถิ่นกลับเรียกมันว่า ลมหายใจของดวงดาว เพราะในยามค่ำดอกไม้เหล่านั้นจะสะท้อนแสงมันจันทร์ออกมาเป็นเฉดสีฟ้า ม่วง และทอง จนมองเห็นได้จากฟากฟ้า นักท่องเที่ยวที่ได้เห็นกับตา ต่างยืนอิ่ง เหมือนโลกกำลังห่มผ้ากำมะหยี่แห่งแสง อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีใครเข้าใจได้หมด ว่าพันไม้เหล่านี้รอดชีวิตอยู่ใต้ผืนทรายได้อย่างไร บ้างนักวิจัยพบว่า เมล็ดของมันสามารถจำศีลได้ยาวนานกว่า สี่สิบ ปี และจะตื่นขึ้นเมื่อได้รับสัญญาณบางอย่างจากฟ้า บ้างว่าเป็นคลื่นแม่เหล็กจากดวงอาทิตย์ บ้างว่าเป็นแรงสั่นสะเทือนของโลกใต้ทะเล แต่ไม่ว่าคำตอบใดจะจริง ทะเลทรายแห่งดอกไม้เรืองแสง ยังคงเป็นหนึ่งในภาพมหัศจรรย์ที่เตือนเราว่า ธรรมชาติอาจซ่อนปาฏิหาริย์ไว้ในทุกเม็ดทราย